สวัสดีครับพี่น้องครับป๋องแป้งสมุนไพรครับผม วันนี้มากับมาดามอีสานมาดามติ๊กครับผมมาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งซึ่ง จะมาถ่ายตัวหนึ่งแต่มาเจอตัวหนึ่งแทนก็เลยถ่ายไปนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มีอะไรจะลงนะครับผม นี่ก็คือ ตำเยนะครับผมมาดูดอกเขา มาดูของเขาท่านผู้ชม ดอกเขาสวยมากเนี่ย ใช่ไหมพี่ติ๊กต้นนี้ใช่ไหม
จ้า
นี่ครับ ดอกตำเย
ออกดอกสวยงามเลย
ดอกตำเยครับตำเย โอ้โอ้โอ้ใบมันคือโอ้คือขึงหนาคุณเนาะ นี่ครับตำแย
ดอกยังไม่บานดอกจูม
ดอกไม่บานดอกตุ่มๆนะคุณดูสิเป็นพวงเยอะมากเลยท่านผู้ชมข้างบนนั้นก็ใช่นะครับ ครับตำแยนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ แต่ผลของเขานี่สุดยอดของความคันนะครับ หรือว่าหมามุ้ยนั่นเองนะครับ ผม นี่ เยอะมากเลยท่านผู้ชม ดอกเป็นสีม่วงเข้มเนาะ
จ้ะอันนี้โรยแล้ว
ม่วงเข้ม
อันนี้โรยแล้ว
แม่เอาสิเลยแม่ นี่แหละครับนี่ เยอะแยะมากเลยครับนี่ ต้นนู้นยิ่งมีไปดูลูกเขานะครับ ซึ่งที่ใช้ทำสมุนไพรก็คือเมล็ดเขานะครับ ผมเอาไปใช้บดคั่วแล้วก็มาทำเป็นชาชงดื่มนะครับ เพื่อบำรุงร่างกายบำรุงกำหนัดนะครับ กระตุ้นกำหนัดนะครับ ผม นี่แหละครับ มากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมนะครับ ผม เยอะมากเลยท่านผู้ชมนุ่น
นั่นคือหมามุ้ยหมดแล้ว
หมามุ้ยหมดเลยครับนี่ นี่สีเขียวๆเป็นหมามุ้ยหมดเลยนะครับนี่ ดูสิ มีบางที่เขาปลูกนะครับทำเป็นสวนนะครับ เพื่อเก็บเมล็ดของเขานะครับ
อ๋อพอดี ดอกมันพอดี
ใช่ใช่พี่ติ๊กเยอะมากเลย
ดอกมันทั้งหมดเลยว่าดอกมันก็สวยนะ
ใช่ใช่ใช่ดูสิท่านผู้ชม ดอกสวยมากเลย
ดอกสวยเนาะ
พี่ติ๊กอย่าไปไปหนุนจะคัน
ดอกสวยมากเนาะ
ก็จะไปเสี่ยงอยู่กับเสี่ยงอะไรกับมันแล้วมันคันเด้
โอ้ยมันภาษาหมากดูสิมาดูหมากของเขาดูผลของเขา
นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ตำแยครับตำแยตำแย ผลสวยมากแต่ว่าคนพ่อคนแม่คันเด้อคันไข่พี่น้องเลย นี่นะครับตำแยเนี่ยเมล็ดของเขาจะเมื่อแก่เสร็จแล้วเขาจะเก็บตอนแก่นะครับเอาถุงครอบก่อนเอาถุงครอบแล้วค่อยตัดนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องผมก็ไม่เสี่ยงนะที่เขาอยากเข้าใกล้มาดูสิ เยอะมากเลยมีผมครับเยอะมากโอ้ดูสิข้างบนเยอะมากเลย แต่ว่า เขาใช้เมล็ดนะครับ ผลเมล็ดแก่สุดขั้วแล้วก็ไปทำชานะครับ ผม
โอ้โหเยอะมากเลย
เป็นเยอะบางที่เขาทำเป็นสวนนะครับ อันนี้เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผมออร์แกนิกนะครับ
ดูดอกเขาสวย
ธรรมชาตินะ ดอกเขาสวยจริงท่านผู้ชม ดูสีดอก ดูดอกสวยนะครับ แต่ ปลูกนี้คันนะครับใครอยากได้ก็ติดต่อมาเลยนะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมแต่ผมไม่เก็บให้นะผมไม่เก็บขายแล้วผมคัน หัว สวยอุ้ยเครือต้นมาพี่ติ๊ก
จ้ะ
นี่ครับตำยานตัวผู้นะครับ นี่
ต้น
ราชาสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตำยานตัวผู้นะครับ
หมา
หรือว่าตดหมานะครับ
ต้นหมูต้นหมา
นี่
ภาษาไทยก็เรียกต้นหมูต้นหมา
อย่า กินแล้วคึกนะครับ เห็นว่าลูกค้าที่เชียงใหม่ซื้อไปกินใบสดนะครับคึกนะครับ ผม โอ้พี่ติ๊กไปไหน
ดูสมุนไพร
อ๋อนี่ครับ สวยมากเลย สวยมากเลยครับป่านี้ดูสิ โอ้โห โอเคนะครับผมนี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกครับผม โอ้ชาวบ้านเก็บชาจูงเอาไล่วัวไล่ควายเข้าบ้านแล้วนะครับผมก็เลยมากันเนี่ย หอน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  นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย หอนคักหอนแน่ครับ นี่แหละครับนี่นี่อุ้ยช่อใหญ่มากเลยลูก ดูลูกของเขานะครับ เห็นไหมเว้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอคันแทน ดูสิ ใช้แค่เมล็ดเขานะครับ ดูสิ ผมเคยโดนตอนเด็กๆครั้งหนึ่งผมเกาจะเลือดออกนะ ก็เป็นถั่วชนิดหนึ่งนะครับพี่ติ๊กเนาะเขาอยู่ในตระกูลถั่วครับแต่พี่ ขนไอ เปลือกของเขาจะมีพิษครับคือทำให้ระคายเคืองผิวอย่างมาก
หมากปีควร
ใส่
หมากปีควรยังมีอยู่จ้ะ
นมควายยังมีอยู่ใช่ไหมแล้วปีนี้ไม่มีเลยนะปีนี้หายากมากเลยนะ
มันหลงฤดู
อ๋อนี่มีแค่ช่อเดียวท่านผู้ชมนี่
ท่านผู้ชมหลงฤดูครับ
นี่
นมควาย
นมควายนะครับ
หลงฤดู
เขาใช้เปลือกของเขานะครับไปต้มรักษา มะเร็งอะไรนะ มะเร็ง ต่อมลูกหมากนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าปีนี้นมควายไม่มีสักเนี่ยผมเห็นช่อเดียวนี้นะครับผมเห็นลูกเขานี่แหละครับช่อเดียวนี่แหละครับนี่
ไม่ใช่ฤดูเขาด้วยเขาลงฤดู
เขาหลงฤดูมาครับตอนนี้เขาออกหน้าฝนนี้มันก็น่าแก่ โอ้ย
ตอนนี้ฤดูหนาว
ป้าพี่น้องเบิ่งควายเบิ่งควายควายพุ่น
ควายจ้ะ
บ้านสันหองควายเนาะ
บ้านฉันเลี้ยงงัว
โอ้ย ตัวใหญ่มาก อีติ่งโอ้ยฉันอยากควายสิต่ำมาแม่นเร็วๆมาขึ้นรถครับ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมบ๊ายบายครับหรือสวัสดี พี่ติ๊กจะเอาดอก ตำแยอ่ะฉันจะผลักพี่ติ๊กใส่ต้นตำแยกัน
อยากได้ดอกตำแย
สิ โอ้ยสิเอาเพชรยางมันคานแม่
จะได้ดอกมัน
ติ๊กกูไปขึ้นรถน้ำเด้อ
ดอกมันบริคัน ดอกมัน ไป จบแล้วบ่
ชอบพี่ติ๊กอะไรดอกพี่ติ๊กชอบมากกับดอกเนี่ยดูสิเอาดอกตำแยมาดูสิ คนอย่างหมักคักกับดอกใหม่นี่ไหมพี่น้องเอ้ยโอเคนะครับเนาะไปพอกันไหมครับไปแล้วครับผมมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่คุณครับ ครับผมโอเคครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันอยู่ขอบคุณครับ